สวัสดีครับกลับมาพบกับ Tomb Raider อีกแล้วนะครับ ก็จาก part ที่แล้วเนี่ยลาล่าได้มายืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็โอเคมาต่อกันเลย ทางไหนนะโอเค จาก part ที่แล้วเราได้สู้กับไอ้มนุษย์เกาะไปใช่ไหมต่อไปเราต้องมาส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ที่เราไปเรียกนักบินมานะโอเค เดินตรงไป เราต้องไปหาเสาสัญญาณเฮ้ยเจอของ ก็ part นี้จะใช้ผมผิวไหวเป็นผู้กันแล้วนะ <laughs> เพราะว่าคงไม่ต้องบู๊แล้วแหละ คิดว่านะ โอเค เปิด อุ้ยตรงนี้มีของ โอ้ย เราไม่ได้เอาครบเพิ่มมาด้วยปะ ไปต่อ เฮ้ย อันนี้มีทางให้ไป โอเค ลองดูนะว่าทางไหน โอ้โห ทางนู้นเลย เหมือนกับว่าเราต้องไปทางนู้น โอ้โห ตรงนี้แสง เยี่ยมมากใช้ได้ โอเค เดี๋ยวมาอัพของก่อนนะ โอเค อัพของก่อน ส่วน skill โอ้โห ยังอัพอะไรไม่ได้เลย 77 เกียร์ ยังอัพอะไรไม่ได้นะ เราต้องปีนขึ้นไปใช่ไหมนะ โอเค เราต้องปีนขึ้นไปเหรอ กระโดด โอเค โอ้โห ทำไมตรงนี้มันเสียวจังเนี่ย กลัวตกจังเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ โอ้โห มันเทือกเขาหิมาลัยเหรอนะ กำละสูงจังเลย โอ้ย กระโดด อ้าว
Okay, here goes.
โอเค เราต้องขึ้นไปข้างบนเหรอนะ กำละกลัวตกจังเลย โอ้โห ต้องกด W ค้างไว้ด้วย ตาย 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 โอ้ย ทำไมสูงจังเลย แล้วเสาก็อยู่ตั้งนู่นนะ โอ้โห อย่าถ่ายช็อตนี้ดิ คือแบบ กลัวตกมากเลย โอ้ย โอ้ย เกือบแล้วลาล่า เกือบตกแล้ว ต้องกด W ค้างอ่ะ ถึงมันจะเดินอ่ะ ถ้าเรากดหยุดมันก็จะไม่เดินอ่ะ ถ้าเราไม่กด W มันก็จะไม่เดินอ่ะ โอ้โห ตื่นเต้นจังเลยมาขึ้นอะไรตรงนี้น่ะ โอ้โห อย่ามองข้างล่าง อย่ามองข้างล่าง โอ้โห อย่าซูมเข้าไปใกล้ดิ โอ้ย กาที่ไหนมันมาบินน่ะ <laughs> ปีนขึ้นไป ค่อยๆปีน อย่ารีบ อย่ารีบ สะพานไม่หนีหรอก โอเค แล้วก็มาถึงยอดแล้วมั้งนะ โอ้ยอย่ามองข้างล่างอย่ามองข้างล่างนี่มัน เสาสัญญาณมันสูงขนาดนี้ได้เหรอเนี่ย กรรมนี่ยังไม่ถึงเสาสัญญาณที่สูงอีกเหรอ กรรมยังต้องปีนอีกเหรอเนี่ย โอ้โหทำไมมันสูงอย่างนี้ ตายแล้วลาล่าจะลงมายังไงน่ะแล้วไอ้แท่นที่มันแบบอู้ย แล้วไอ้แท่งที่มันแบบหายไปมันจะทำยังไงอะเนี่ยตายแล้ว ใจเย็นลาล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นไงน่ะกดอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นขึ้นไปไง เฮ้ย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 ขึ้นขึ้นโอ้โห เออระวังระวัง ขึ้นอีกไงน่ะ โอเคไต่ตัวขึ้นมานะ โอ้ยในที่สุดก็ถึงที่ส่งสัญญาณสักที กว่าจะขึ้นมาได้โห โอ้โหตรงนี้ภาพสวยมากเลย โอ้โหดูผมดิ ผิวไหวเป็นผู้กันเลย ก็เปิดอะไรอ่ะ ไม่เปิดตู้สัญญาณเหรอเราจะส่งสัญญาณยังไงอเล็ก อะไรเนี่ยฉันมาถึงที่นี่เหรอ
The tower should boost the signal from the transmitter.
เหมือนกับว่าเราต้องมาส่งสัญญาณต้องหาสัญญาณนะว่าอะไรอย่างนี้ โอเค
Emergency channel.
เหมือนกับว่าต้องหาสัญญาณหาช่องสัญญาณอะไรอย่างเงี้ย
Broadcast the SOS.
โอเค broadcast the SOS
We got everything crossed for you down here, LC.
โอเคขอบคุณ thank you กำยังไงล่ะเนี่ยหมุนเสาสัญญาณเหรอ เอ้ยหมุนขึ้นอากาศเหรอ เฮ้ยเอ้ย เราจะรู้ไหมเนี่ยตรงไหน ผมจะลองหมุนตรงกลางดูก่อนเนาะโอเคเผื่อได้ ไม่ใช่อ่ะตรงกลางอะไรมั้ง โอเค ใจเย็นๆใจเย็นๆโอเคได้แล้วกด E แล้ววันนี้หมุนไงอะเนี่ย ขอแบบใช้สมาธินิดนึงนะว่ามันจะหมุนไปทางไหน แล้วหมุนไปถูกทางหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นเจอช่องสัญญาณเลย เดี๋ยวนะ กำแล้วยังไงน่ะ ใจเย็นๆนะเราต้องใช้สมาธินิดนึง เอ้ยเอ้ยเจอแล้ว หรือเปล่า กดอะไรอะ กด E
Mayday! Mayday!
Mayday
Croft of the Endurance.
ฉันลาล่าคอฟ
Stranded on an island in the
ฉันติดอยู่ในสามเหลี่ยมมังกร
and medical supplies. Please respond.
มาช่วยฉันด้วย โอเค ก็บอกกับนักบินนะว่า มาช่วยหน่อย
Mayday!
Mayday Mayday <laughs> ฉันลาล่าคอฟ
77 Alpha.
โอ้ย โอเค มีนักบินตอบกลับมาแล้ว เหมือนกับผู้ส่งสัญญาณนะว่า เขาได้ยินแล้ว เขาจะไปช่วย
Think of something else.
โอเค ก็จะมีคนไปช่วยลาล่านะ โอ้ย ใครหัวเราะ <laughs> หัวเราะโคตรตลกอะ
Hey, Reyes actually just cracked a smile.
โอเค เมื่อกี้ตกใจนึกว่าใครหัวเราะ <laughs> โอเค เหมือนกับว่า ต่อไปเนี่ยลาล่าต้องไปทำสัญลักษณ์เป็น อะไรอะ จุดเป็นจุดพิกัด ทำไฟเชื้อเพลิง อะไรอย่างเงี้ย ต้องไปทำจุดพิกัดนะว่า ว่าให้นักบินเขาเห็นว่าลาล่าอยู่ตรงเนี้ย ตามจริงแล้วนักบินทราบที่หมายอะไร แต่ว่าไม่รู้ว่าลาล่าอยู่ตรงจุดไหนไง เราเลยต้องมาทำสัญญาณ โอเค สไลด์ลงไป วู้สูงจังเลย ทีแรกก็น่าจะขึ้นมาตรงเชือกนี้เนาะ มีเชือกตรงนี้ก็ไม่บอก
That's one way to get down.
โอเค ขึ้นไปอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวนะ ขอดูเส้นทางก่อน เจอกา ตรงนั้นมีแท้งเหรอ แท้งอะไรอะ
Fuel tanks.
แท้งการ์ดเหรอ E E E โอเค โอ้โห นี่ มัน
Need to find a way to bypass fuel.
น้ำมันนี่ว่ะ เก็บ อันนี้กระสุนของปืนกล แล้วเราเข้ามาทำอะไรเนี่ย เราเข้ามาเอาอะไรเนี่ย โอเค ใจเย็นๆนะ ขอแบบ หาดูของก่อนว่ามัน มีอะไรมั่ง เฮ้ย อะไรเนี่ย จุดๆ เฮ้ย นี่มัน อะไรอะ เหล็ก แท่งเหล็ก เอามาถูกัน อะไรอะ มาถูกัน โอ้โห เกิดไฟ ได้แล้ว อาวุธใหม่ คือไฟนี่เอง
This should do the trick.
เมื่อกี้เกือบจะเดินออกแล้วนะ ถ้าไม่เดินออกนี่ก็ไม่รู้นะว่าคืออะไร อะไรวะ กด E จุดไฟ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ขอเปลี่ยนทรงผมมาเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า มันทำให้กระตุกมากเลย กด E คือจุดไฟใช่ไหม โอเค นี่ไงน้ำมันที่เราต้องมาจุด เอา จุดตรงนี้ เอ้ยหนีหนีดิหนี หนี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 โอ้โหนี่ไงระเบิดแล้ว ต่อไปนักบินก็จะเห็น พิกัดเป็นสัญลักษณ์ว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้ นักบินก็เห็นพิกัดละ โอเคโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะ ฟ้าผ่าเฉยเลย ตายแล้วเกาะนี้เครื่องบินโดนคำสาปของเกาะนี้แล้วแน่เลย เฮ้ยยังไงต่อเนี่ย กำละเอ้ยลาล่าหนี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 ตายแล้วลาล่าโอ้ย ตาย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 เอ้ยกระโดด โอ้โห หลบหลบซ้ายซ้ายขวาโอ้โหหลบยังไงเนี่ยอุ้ยล้อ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 หลบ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 เอ้ยตัวเครื่องตัวเครื่อง โอ้ย ตายลาล่า โอ้ยหลบซ้ายโอ้โหย โอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายขวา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  โอ้ยโอ้ยขวาขวามึนไปหมดเลยเนี่ยเอ้ย โอ้ยขวา โอ้ย โอ้ยชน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  อุ้ยอุ้ยอี ตายแล้วทางไหนต่อน่ะ โอ้ยเอายังไม่จบยังไม่จบ หนีแล้วลาล่าหนีเออ โอ้ย เกือบตายแล้วไหมล่ะ ดีนะที่เปลี่ยนทรงผมมาเป็นทรงนี้ถ้าใช้ผม อีกทรงหนึ่งก็แหลกมหาแหลกเลยแหละ <laughs> โอเคอย่างน้อยก็รอดตายมาแล้วเนาะ เฮ้ย ยังมีคนรอดเหรอ ยังมีคนรอดยังมีคนรอด มีคนรอดมีคนรอด เอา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 รอด รอด เอ้ย เป็นร่วงอยู่ตรงนู้นละ เราต้องช่วยเขานะ ช่วยให้เจอทางสว่าง อะไรอะสวิงเหวี่ยง ฮึบ โอ้ยอะไรเนี่ย ตายละตายละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ้านพังบ้านพังเดี๋ยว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  กระโดดชึบ กระโดด ชึบ โอ้ยอะไรเนี่ยหนีตายเหรอเฮ้ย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 ตาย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 กระโดด โอ้ยขึ้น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  กำเป็นไงล่ะเนี่ยเวียงเวียง เออเอาชนตาย เอ้ย โอ้ยเมาส์ไปมั่วเลยอะเดี๋ยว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  กระโดดอีก โอ้ยชนอีกแล้วเอาอะไรเนี่ย โอเครอดชนตลอดหนีตลอดอะไรเนี่ย เฮ้ย เสียงปืน อะไรอะ go away อะ เอาเอาเอานักบินนักบินโอ้ย ตายอะไรวะ อ้าวใครโทรเข้ามาล่ะทีนี้ ตายแล้วตายแล้ว ตายตายตายหนี ปัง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  โอ้ยไอ้นี่ โอ้ยอยาอยาอยาไอ้นี่มันมีมีดนี่หว่าลืมเลย ยิงยิง F บังอาจมาทำนักบิน เก็บสิเก็บเก็บ มีอีกเปล่า บังอาจโอ้ยเมื่อกี้ นักบินโดนฆ่าต่อหน้าต่อตา ทำไมต้องทำแบบนี้ โอ้ดับไฟดิ โอ้ย กว่าจะรอดอะไอ เสียวสุดๆไอฉากวิ่งหนีตายน่ะ เฮ้ยนักบินต้องมีของดีแน่ๆเลย เก็บเก็บ เอ้าเก็บไม่ได้ โอ้ย ต้องข้ามไปเนาะ ฮึบอุ๊ยอี โอเคเดี๋ยวเอาไว้มาต่อ part หน้าแล้วกันนะ